ก็ดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานกับแบบโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้รับรู้ว่ามันจะมีโปรเจกต์ดีๆนะที่ได้ช่วยเหลือผู้คนที่แบบว่าบางทีเราไม่รู้หรือว่าเราเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็พอรู้ว่าเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งเราก็รู้สึกว่ายินดีมากๆค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้
อืม ตัวฐิสารู้สึกไงบ้างที่แบบมีแบบโครงการผลิตภัณฑ์ต่างๆเขายื่นมือไปช่วยเหลือในหน่วยงานที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ เราเห็นอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจแทนผู้ที่แบบต้องการความช่วยเหลือทุกครั้งนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราพอจะช่วยเหลือใครได้เราก็อยากจะช่วยเหมือนกันค่ะ
อืม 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 เออเชิญชวนนิดหนึ่งแล้วกันลูกสำหรับคนที่อยากจะร่วมบริจาคเนาะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะถ้าใครที่อยากจะร่วมบริจาคนะคะกับอย่างของวัสลีนนี้นะคะก็เพียงแค่ซื้อ1กระปุกก็คุณก็ได้แบบว่าช่วยเหลือผู้คนแล้วนะคะก็คือได้ถือว่าได้ร่วมบริจาคแล้วค่ะ
อืม อืม อา อะขออนุญาตเข้าเรื่องฐิสานะคะ
ค่ะ
กับพี่ปั้นที่
อย่าง
ค่ะ
unfollow เราจนคนโยงไปใหญ่โตเลยว่าเลิกคุยกันแล้วยังไง
อือฮึ เออ หนูก็งงๆเหมือนกัน <laughs> ว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถึงแบบโยงกันไปได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆแค่
เออ อืม อืม
การเรื่องจะ follow หรือว่า unfollow อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบซีเรียสกับอะไรตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมานั่งเช็กนั่งดูอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม อืม เออเรา
แต่ก็คือ
เขาบอกเหตุผลปะคะว่า
ทราบตอนเออ
อะไรนะคะ
ทำไมถึง unfollow อะไร
อืม
เราไม่ถามค่ะเรารู้สึก
เขาได้บอก
อืม
ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาด้วยเราก็ไม่ก้าวก่ายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรามาทราบตอนไหนคะว่าแบบพี่เขาแบบ unfollow เราจากข่าวหรือว่ายังไงลูก
จากที่ คนอื่นส่งข่าวมาด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าปกติเราไม่ค่อยได้มานั่งอ่านข่าวหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วคือตั้งแต่
เออ อืม อืม
เราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม
ค่ะแต่จริงๆ
ไอ้ที่ถาม
แต่พัก
ตอนนี้คือคุยกันอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ
จริงจริงเหรอว่า
เห็นเหมือนแบบว่าต่างคนต่างเปิดกล้องแล้วก็เหมือนพอเราเหมือนแบบห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนด้วยกันคุณก็เลยมองว่าเออเลิกคุยหรือเปล่า
ก็ คือช่วงที่ผ่านมาเราอยู่กองแบบเกือบ7 วันตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยคือพอถ่าย2เรื่องแล้วคือตอนเนี้ยเร่งปิดกล้องทั้ง2เรื่อง
อืม อืม อืม
ก็คือไม่ได้ไปไหนมาไหนจริงๆค่ะ
เออ ตัวปั้นก็เปิดกล้องเหมือนกันใช่ไหมคะเร่ง
อย่าง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยละครของหนูอะคือเหมือนเขาเร่ง
ถ่าย
on air ด้วยอะค่ะคือ
มันเป็นสัญญาณ
เออ
ไม่ได้ไปไหนเลย
มันเป็นสัญญาณของการแบบถอดใจหรือว่าน้อยใจอะไรไหมครับสำหรับ
โอ้ <laughs> ทำไมคิดกันไปอะไรกันถึงขนาดนั้นเอา
งาน
เออ
จริงๆก็คือแบบยังไม่ได้มีอะไรค่ะไม่
แต่หลังจากที่
เหมือน
ได้มีปัญหาอะไร
unfollow คือเขาคุยกับเราเหมือนเดิมปะคะหรือว่า
อืม
ค่ะ
ปริมาณมันน้อยลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ จริงๆเรื่องคุยมันอาจจะ หมายถึงว่าคุยน้อยลงมันอาจจะเป็นช่วงที่เราทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วยมากกว่าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องการ
อืม
follow หรือ unfollow อะไรมันไม่ได้เกี่ยวกัน
เออ
ในความ
อือฮึ
เห็นอืม
สัมพันธ์นี่คือยังไงอะ
ค่ะ
ในความสัมพันธ์ณตอนนี้คือยังไง
ตอนนี้ความสัมพันธ์ มีพัฒนาไหมหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่อะคะ
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมนี่คือคงสถานะเดิมคือเราไม่ได้เพิ่มเลยเหรอพี่ฐิสาหรือว่าลดหรืออะไร
ที่ผ่านมาก็คือเป็นพี่น้อง
ก
อย่างเงี้ย็
ปกติก็คือไม่ได้คิดว่าจะต้องมาระบุหรือว่าจะต้องอะไรยังไงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
คือคนมองว่าตอนนี้
ไปเรื่อยๆอะค่ะ
คือปั้นจั่น
อือฮึ
ไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยคือ
ถอดใจ
คือคน
อืม
อืม
มองอย่างเงี้ย
จริงๆแต่ ในการตั้งแต่เราตอบแต่ละครั้งแต่ละคนมันก็มองต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
ต้องซีเรียสอะไรที่คนจะต้องมองแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเอาเป็นว่าเราก็อะยังโอเคอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนพี่ปั้นเขาจริงๆแล้วเขา
ทุกวันนี้เขายังแบบ
unfollow คนทั้งวงการเลย
อื
ทุกคนโดนหมดเลยทั้งในวงการเขา follow แค่เพื่อนนอกวงการตอนนี้อันนี้เราทราบไหมคะ
ม ค่ะ ก็มาทราบจากข่าวเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ใช่อย่างที่บอกไปเอาจริงๆเราไม่ได้ตาม
เราคิดว่าพี่เขาเป็นช่วงติสต์หรือว่ายังไงของเขาเขาถึง unfollow คนทั้งวงการ
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะอือฮึอันนี้ไม่
เออ
แต่ว่ามีคนรู้สึกว่าเอ๊ะ
แน่ใจเหมือนกัน
พี่ปั้น unfollow แม่เราคนแรกเลย
อือฮึ
อืม
แล้วก็ค่อยไล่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 มา
อืมเราไม่ได้แบบ คือเอาจริงๆหนูอย่างที่บอกหนูไม่ได้มานั่งเช็กว่าใครจะ follow ใครหรือว่าใครจะมา
เออ
unfollow ใครอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะคือเรื่องการเล่น
อืม
IG หรือการไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกสงสัยหรือว่าไม่รู้สึกถามอะไรอย่าง
เออ
สำหรับฐิสายังแบบว่าเดินหน้ากับปั้นจั่นต่อไหมคะยังเปิดใจอะไรอยู่
เงี้ย ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่าค่ะเป็นไปตามกาล
เออ
เออ
เวลาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบรีบร้อนหรือว่าจะต้องแบบเอ๊ะจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เท่าที่รู้จักแล้วเราคิดว่าพี่เขาอารมณ์ประมาณไหนคะถึงแบบตัดสินใจทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมา ดี
อืมไม่ตอบแทนดีกว่าเนาะอันเนี้ยเพราะว่าอันนี้มันเป็น
เออ
สิ่งเป็นความรู้สึกของเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ก้าวก่ายดีกว่า
เออ อืม
อย่างทุกวันนี้เขายังรุกหนักจีบเราอยู่เหมือนเดิมไหมคะเพราะก่อนหน้านี้คือเขาก็แบบประกาศออก
อืม
ชัดเจน
สื่อชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เขายังปฏิกิริยาเหมือนเดิม
อืมชัดเจน
เหมือนเดิมไหม ช่วงแรกมันก็เขาเรียกว่าอะไรคนมันยังไม่รู้จักอะเนาะแต่พอรู้จักมันก็ไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะอือฮึ
เออ เออเราเห็นเสียงซาวเสียงไหมคะใน social เหมือนแบบมีทั้งฝั่งสนับสนุนแล้วฝั่งที่แบบว่าดีใจมากเหมือนที่แบบพอมีข่าวนี้ว่าเหมือนแบบเขา unfollow เราแล้วเหมือนน่าจะไปไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ก็ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ตามข่าวด้วยแหละเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้เห็นหรือว่า
อืม
โดยความเป็นตัวเราเรารู้สึกว่าเราเลือกการรับรู้ข่าวสารในสิ่งที่แบบมันเป็นพลังบวกๆดีกว่า
อืม เออ
เพราะว่าทุกวันเนี้ย คือทำงานเราก็เหนื่อยมากอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าแทบไม่ได้นอนอยู่แล้วอะค่ะคือแค่เนี้ยตาหนูก็โบ๋แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ <chuckles>
จริงๆคือถ่ายละครก็แทบไม่ได้นอนอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าขอรับแต่พลังงานดีๆอะไรอย่างงี้มาดีกว่า
อืม
ฐิสาคือเรื่อง
แต่จริงๆแล้วเราไม่มีแบบเอ๊ะแบบเอ้ยอยากรู้ว่าทำไมถึง unfollow หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
อืม หรือว่าพี่ๆในแก๊งมีมาบอกบ้างไหมคะ
อือฮึ อืมพี่ๆน่าจะเห็นก่อนด้วยมั้งคะเห็นข่าวก่อนด้วยมั้งแต่ว่าเราก็
เออ
อ๋ออ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ย
มีใครถามพี่ปั้นไหมว่าแบบพี่ปั้นเกิดอะไรขึ้นหรืออะไร
เออ
ก็รู้สึกว่าไม่ถามดีกว่าค่ะ
อืม
จริงๆ
แสดงว่าไม่ได้ติดใจกับการ unfollow
ไม่ค่ะไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะเราก็ follow พี่เขาอยู่
ใช่ค่ะ
มันทำให้เราลำบากใจหรือสบายใจหรือยังไงไหมพี่
เอ่อ เราแค่คิดว่าเราไม่ยึดติดกับอะไรพวกเนี้ยมาก มันก็จะสบายใจกว่าค่ะ อือฮึ
อืม
คือไม่ยึดติดเลยว่าจะยังไงหมายความว่า
ใช่หรือว่าไม
ใครจะอยู่ใครจะไปหรือว่าใครจะยังไง
่หมายถึงว่าที่ไม่ยึดติดหมายถึงว่าการเล่น social หรือว่าการที่จะต้องแบบติดตามอะไรพวกนี้
อะฮะ
หรือว่าจะต้องมานั่งกดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าสบายใจกว่า
อืม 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 อืม
แต่ว่าชีวิตจริงเขายังอยู่กับเราไหม
ก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรค่ะ
ยังหวังว่าไปต่อกันได้ไหม
เออ
อือฮึ
คะในสถานะตอนต่อไป
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะอันเนี้ย
อืมเราก็คือไม่ได้แบบว่าไปเร่งรัดหรือว่าไปกดดันตัวเองด้วย
ใช่ค่ะด้วยเราก็ไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ไม่อยากกดดันพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะ
เออ เออเหมือนได้ข่าวว่าปั้นจั่นเองจะเตรียมตัวบวชด้วยอันนี้เขาแจ้งเราไหมคะลูก
อันนี้รู้ตั้งนานแล้วค่ะ
เออเขาจะบวชช่วงไหนยังไงคะฐิสา
ปลายปีอะค่ะแต่ว่าอันนี้รายละเอียดใน
เออ
detail ให้พี่เขาพูดเองดีกว่า
อืมๆ เออแต่ว่า
อือฮึ
เขา
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการจะแบบไปเตรียมตัวบวชเนาะการ unfollow อะไรเงี้ย
เป็นการละกิเลส
อ๋ออันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้
อะไรเงี้ย เออ
ตัดโลก
อันนี้เราขอแบบไม่ตอบแทนพี่เขาดีกว่าอือ
เขา
เออ
ฮึ
ดีลไว้ก่อนไหมคะช่วยถือหมอนให้หน่อยอะไร
คนที่ไว้
เออ
เออ
ไม่ค่ะยังไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้แค่ว่าเออเขาตั้งใจจะบวชจริง
ยังไม่ได้จะ แต่วันนั้นเรา
แต่ก็เคลียร์คิวไป
ว่างเนาะ
ไม่เคลียร์
ร่วมงาน
แต่น่าจะ
คิวไหม
ไหมฮะ
มีโอกาส
ๆเขายังไม่ได้ระบุวันค่ะ
อ๋อ
ค่ะขออนุญาตถามอีกมันมีกระแสว่าเหมือนเขาไปจีบคนอื่นเป็นทีมหาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋ออันนั้นหนูไม่รู้เลยค่ะอือฮึ
อืม
คือเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้
ใช่ใช่ค่ะก็พอเราไม่ค่อยได้ตามข่าวเราก็ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็มารู้จากพี่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม อาโอเคทุกวันนี้ก็ยัง happy ใช้ชีวิตเหมือนปกติ
ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแล้วก็ ฝากติดตามละครหนูด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะจริงๆจริงๆ
ค่ะเพราะว่าหนูเหนื่อยมากค่ะ